คำศัพท์คำแรกนะคะคำว่า empfehlen empfehlen แปลว่าแนะนำนะคะ ก็ผันได้เป็น empfiehlt empfiehlt er empfiehlt เขาแนะนำ ถ้าเป็นอดีตนะคะ ก็จะเป็น er hat empfohlen er hat empfohlen เขาได้แนะนำคำกริยานี้นะคะ มันก็จะมากับกรัม Dativ เสมอเลย ตัวอย่างนะคะ Welchen Wein können Sie mir empfehlen? Welchen Wein ไวน์ชนิดไหนเหรอ Können Sie mir empfehlen ที่คุณสามารถแนะนำฉันได้บ้าง ไวน์ชนิดไหนที่คุณสามารถแนะนำฉันได้บ้าง Welchen Wein können Sie mir empfehlen? ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สอง Dieses Restaurant kann ich nur empfehlen. Dieses Restaurant ร้านอาหารนี้ kann ich nur empfehlen ฉันเนี่ยทำได้ ฉันสามารถทำได้เพียงแนะนำร้านอาหารนี้นะ ต่อไปนะคะคำว่า das Ende das Ende แปลว่าตอนจบสุดท้ายนะคะ จบตอนจบสุดท้าย หรือท้ายสุดก็ได้นะคะ Mehrzahl ก็คือ Enden das Ende Enden ตอนจบนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Sie wohnt am Ende der Straße. Sie wohnt ก็แปลว่าเธออาศัยอยู่ wohnt ตัวนี้นะคะ มาจากคำกริยา wohnen wohnen ที่แปลว่าอาศัย am Ende am Ende เนื่องจากว่าหลัง an นะคะ มันตามด้วย das Ende แล้วมันเป็น dative เนาะ เพราะว่า wohnt เนี่ย มันแปลว่าอยู่อาศัย มันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น am Ende der Straße เธอเนี่ยก็อาศัยอยู่ปลายถนนเลยนะ ปลายถนนเส้นนี้เลย เธออาศัยอยู่สุดถนนเส้นนี้เลย ตัวอย่างที่สองนะคะ Er bekommt sein Geld am Monatsende. Er bekommt เขาได้นะคะ หรือเขาจะได้รับ sein Geld เงินของเขา am Monatsende เมื่อสิ้นเดือนนะ หรือในสิ้นเดือนเขาจะได้รับเงินของเขานะ Am Monatsende bekommt er sein Geld.
ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นคำกริยานะคะ enden enden แปลว่าจบ สิ้นสุด เสร็จสิ้น enden จบ สิ้นสุด เสร็จสิ้นนะคะ enden endet hat geendet enden er endet er hat geendet แปลว่า จบสิ้นสุด หรือได้สิ้นสุดได้เสร็จสิ้นนะคะ ตัวอย่างนะคะ Die Straße endet hier. Die Straße แปลว่าถนนเส้นนี้ endet สิ้นสุดหรือจบ hier ที่นี่นะ Der Kurs endet in einer Woche. Der Kurs หลักสูตรนี้หรือคอร์สอันนี้นะคะ endet ก็จะจบหรือจะสิ้นสุด in einer Woche ภายในสัปดาห์หนึ่งนะ คอร์สนี้หลักสูตรนี้นะคะ ก็จะจบก็จะสิ้นสุดในอีกหนึ่งสัปดาห์นะ Der Kurs endet in einer Woche. หลักสูตรนี้หรือคอร์สนี้นะคะ ก็จะจบก็จะเสร็จสิ้นก็จะสิ้นสุดในสัปดาห์หนึ่งนะ ต่อไปนะคะคำศัพท์ endlich endlich แปลว่าในที่สุดนะคะ endlich แปลว่าในที่สุด ก็เหมือนกับคำว่า schließlich schließlich แต่แปลว่าในที่สุดนะคะ ตัวอย่างนะคะ Wann kommst du endlich? Wann kommst du endlich? Wann ก็แปลว่าเมื่อไหร่ตอนไหนเป็น W-Frage นะคะ kommst มาจากคำกริยา kommen ซึ่งคำกริยานะคะ จะอยู่ในตำแหน่งที่ 2 ของประโยคเสมอเลย และก็ตามด้วยประธานนะคะ du ก็แปลว่าเธอหรือเธอนะคะ endlich ท้ายที่สุดหรือในที่สุดเนี่ย คุณจะมาตอนไหน คุณจะมาเมื่อไหร่หรอ Wann kommst du endlich? ในที่สุด ในท้ายที่สุดเนี่ย คุณจะมาเมื่อไหร่หรอ ตัวอย่างที่สองนะคะ Der Film fängt gleich an. Der Film fängt gleich an. Der Film แปลว่าหนังหรือภาพยนตร์นะคะ fängt an ก็มาจากคำกริยา anfangen anfangen แปลว่าเริ่ม เริ่มต้นนะคะ gleich ก็แปลว่าเร็วๆนี้ ในทันทีนี้นะคะ Der Film fängt gleich an. หนังหรือภาพยนตร์อันนี้จะเริ่มแล้วนะ จะเริ่มขึ้นทันทีแล้วนะ จะใกล้จะเริ่มแล้วนะ gleich นะคะ ก็จะแปลว่าใกล้ก็ได้ ต่อไปนะคะ Endlich bist du da. Endlich bist du da. ในที่สุดคุณก็อยู่ที่นี่ ในที่สุดเธอก็อยู่ที่นี่ Endlich นะคะ มันเหมือนกับเป็นคำกริยาวิเศษเนาะ สามารถเอามาขึ้นต้นประโยคได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นต้นประโยคและตำแหน่งที่2เนี่ย มันก็จะตามด้วยคำกริยาเสมอเลยนะคะ Bist du da ในที่สุดเธอก็อยู่ที่นี่ ต่อไปนะคะคำว่า eng eng มันเป็นคำ adjective นะคะ มันแปลว่าใกล้ชิด คับแน่นหรือแคบ eng ใกล้ชิด คับแน่น หรือแคบ คำ adjective นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมากับกริยา Verb sein เนาะ หรือเอาไปวางไว้ขยายข้างหน้าคำนามเพื่อขยายคำนามก็ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Diese Hose ist zu eng. Diese Hose ist zu eng. กางเกงตัวนี้มันคับเกินไปนะ กางเกงตัวนี้ ist zu eng มันคับเกินไปนะ Gibt es sie auch eine Nummer größer? Gibt es แปลว่ามีนะคะ ส่วน sie ตรงนี้นะคะ มันเป็นสรรพนามแทน die Hose หรือแทน diese Hose ก็จะแปลว่า gibt es sie มีกางเกงตัวนี้ auch ด้วยเช่นกันไหม eine Nummer größer มีกางเกงตัวนี้ไหมนะคะ ที่แบบใหญ่กว่าใหญ่ขึ้น 1 เบอร์ไหมคะ Diese Hose ist zu eng. Gibt es sie auch eine Nummer größer? กางเกงตัวนี้มันใหญ่เกินไป เอ้ย มันคับเกินไปนะ มันคับเกินไปนะคะ ยังมีกางเกงตัวเนี้ยขนาดที่ใหญ่กว่านี้ 1 เบอร์ไหมคะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ Sie waren enge Freunde. Sie waren enge Freunde. คุณหรือพวกคุณเป็นเพื่อนสนิทกัน เป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดกัน enge Freunde แปลว่าเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่ใกล้ชิดเนาะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ sich entschuldigen. Sich entschuldigen แปลว่าขอโทษนะคะ sich entschuldigen แปลว่าขอโทษ เรามาผันคำกริยานี้กันนะคะ sich entschuldigen, entschuldigt sich, hat sich entschuldigt อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Ich möchte mich bei dir entschuldigen. Ich möchte mich ฉันเนี่ยก็อยากที่จะนะคะ หรือฉันต้องการ entschuldigen ขอโทษ ขอโทษใครก็ใช้ bei dir ขอโทษคุณนะคะ bei ก็แปลว่าขอโทษใครเนาะ ก็ใช้ bei ด้วยนะคะ มันก็จะเป็น sich entschuldigen bei ถ้าเป็นการขอโทษคนคนหนึ่งนะคะ หรือขอโทษบริษัทนะคะ หรือถ้าสมมุติเป็นการขอโทษสำหรับบางเรื่อง เราจะใช้ sich entschuldigen für. Sich entschuldigen für แปลว่าขอโทษสำหรับบางสิ่งบางอย่าง หรือขอโทษในเรื่องบางเรื่องนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ Ich entschuldige mich für die Verspätung. Ich entschuldige mich für die Verspätung. ฉันขอโทษสำหรับความล่าช้านะ ฉันขอโทษสำหรับการมาช้า การมาสายนะ ต่อไปนะคะ Die Entschuldigung. Die Entschuldigung แปลว่าขอโทษนะคะ Entschuldigungen แปลว่าขอโทษเหมือนกันเนาะ แต่เป็นในรูปแบบของ Mehrzahl อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Oh, Entschuldigung ขอโทษนะคะ ขอโทษนะ Macht nichts ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ Macht nichts ไม่เป็นไรนะ Kein Problem ไม่มีปัญหาค่ะ Kein Problem ไม่มีปัญหานะคะ